ตอนนี้ก็เกือบจะห้าโมงแล้วนะคะ จะออกมาใส่ปุ๋ยค่ะ วันนี้ก็ร้อน แดดร้อนมาก ตัดแต่งกิ่งต้นนี้สักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ดอกโรยลาแล้วค่ะ สีม่วง ตัดประมาณนี้นะคะ ก้านใบที่สองหรือที่สาม นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เก็บทิ้งให้เรียบร้อย เนี่ย ที่เราตัดไปก่อนก็เริ่มแตกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่สวย ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ถ้าไม่สวยเนี่ย โดนหนอนกิน เดี๋ยวจะตัด กิ่งกระโดงต้นนี้นะคะ ที่มีสองกิ่งสามกิ่งนี่ค่ะ ครั้งก่อนนู้นตัดไปแล้วกิ่งหนึ่ง วันนี้จะมาตัดหมดเลยนะคะ ไหนๆก็ดอกมันไม่สวยไม่แข็งแรงแล้วค่ะ จะตัดออกหมดเลย อันนี้เป็นกิ่งกระโดงนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งใหญ่ๆนี่ค่ะ สองอันเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ย ต้นนี้ก็ใบร่วงเกือบหมดเลยนะคะ ใบร่วงเกือบหมดเลย เวลาตัดก็ตัดประมาณนี้นะคะ เนี่ยกิ่งกระโดงนี่มันแตกออกมาหลายกิ่งนะคะ หนึ่งกิ่ง สองกิ่ง สามกิ่ง เยอะแยะเลยค่ะ มันแตกมาแบบนี้ เวลาตัดก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ นี่ ตัดตรงนี้เลย เนี่ย จากตรงนี้ ไม่ ไม่ใช่ตัดตรงนี้นะคะ หรือตัดตรงนี้นะคะ ตัดตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตัดตรงนี้เลย นี่ค่ะ เรียบร้อย กิ่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ กิ่งเล็กๆนี่แตกออกมา สามสี่ อันเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ดอกมันไม่สวย เด็ดดอกมันทิ้งไป เวลาตัดตัดลงมาใต้ข้างล่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก้านใบที่หนึ่ง ก้านใบที่สองนี่ค่ะ เนี่ย ตัดตรงนี้ ระหว่างนี้นะคะ เวลาตัดกิ่งกระโดงใหญ่ตัดแบบนี้เลยค่ะ นี่ ตัดตรงนี้ นี่ค่ะ ดอกมันไม่สวยแล้วนะคะ มีเล็กๆอยู่แต่ช่างมันค่ะ เราจะเลี้ยงกิ่ง ตัดเลยนะคะ โอ้ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เอายาป้ายนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ก็ป้ายยานิดหน่อยนะคะ ถ้ากิ่งเล็กก็ไม่ได้ป้ายค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ อันนี้ที่ตัดไปเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ ใบก็ไม่ค่อยเหลือนะคะร่วงเกือบหมดนะคะ อันนี้ไม่ได้เด็ดนะคะร่วงเอง โอ้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็สี่โมง ประมาณสี่โมงสี่สิบหรือห้าสิบนาทีนะคะ วันนี้วันอะไรอ่ะ วันจันทร์ค่ะ วันที่ยี่สิบ วันนี้จะใส่ปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ เตรียมปุ๋ยไว้เรียบร้อยละ ปุ๋ยที่ใส่ก็นี่ค่ะ สูตรแปดแปดแปดนะคะ สำหรับผักผลไม้เนี่ยทั่วไปได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับใบดอกรากนะคะ เนี่ย เป็นปุ๋ยถูกๆธรรมดาทั่วไปค่ะ ถุงนี้ซื้อมายี่สิบโลจำราคาไม่ได้นะคะ น่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อยได้นะคะ ถุงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สูตรเนี่ย เมืองไทยมันอาจจะเขียนว่าเจ็ดห้าหกหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่จำเลยค่ะเนี่ยสำหรับใบ ดอกรากนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้ ก็จะโรยโรยตรงต้นกุหลาบนี่แหละค่ะ โรยทั้งสวนเลยนะคะ เพราะว่าอย่างอื่นมันจะได้กินด้วยนะคะ ทั้งกุหลาบทั้งถั่วทั้งอะไรที่เราปลูกในสวนนี่แหละค่ะ โรยโรยไปต้นกุหลาบ ถ้าบ้านไหนมีสัตว์เลี้ยงก็แนะนำให้ ให้พรวนดินไปเลยนะคะ โรยเสร็จแล้วก็พรวนดิน จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในบ้านของเรานะคะ จะเป็นหมาเป็นแมวหรือเป็นไก่เป็นเป็ดเนี่ยค่ะ โรยแบบนี้ค่ะ เนี่ยโรยแบบนี้ ใส่วันนี้เพราะว่าช่วงที่แล้วฝนตก เกือบทุกวันทั้งวันทั้งคืนนะคะ ช่วงฝนตกเยอะๆจะไม่ใส่เพราะว่า ปุ๋ยมันจะละลายหายไปกับน้ำฝนหมดเสียดาย ก็มาใส่วันนี้เพราะว่าอาทิตย์นี้ ใช้คำว่าอาทิตย์นี้จะแดดทั้งอาทิตย์นะคะ ฝนจะไม่ตก อาทิตย์นี้ เนี่ยก็โรยประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราเอา ไอ้นั่นมาพรวนดินก็ได้นะคะ เสร็จแล้วถึงจะพรวนนี่ค่ะ โหใบไม่เหลือเลยนะคะ ต้นนี้ <laughs> สีแดงเนี่ย ใบไม่เหลือเลย ร่วงหมดเลยค่ะ ร่วงหมดเลย กะเพรามีค่ะ ดูฮะเนี่ยไม่มีเหลือเลยนะคะ ใบ นี่กิ่งกระโดงสามกิ่งนะคะ เหลือ <laughs> ใบแทบไม่เหลือเลย ร่วงเองนะคะเนี่ยไม่ได้เด็ดไม่ได้อะไรนะ แต่ไม่ตายหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ ไม่ต้องตกใจ จะได้กินไหมเนี่ยมะเขือเปราะ โรยๆไปอย่างนี้ค่ะ อย่างอื่นจะได้กินด้วย ที่บ้านโรยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พืชอย่างอื่นก็ หากินด้วยกันนี่แหละค่ะ นี่ โรยไปแบบนี้ ด้วยถั่วฝักยาวก็ขึ้นนะคะ บลูมูนต้นนี้ แตกมาให้กิ่งหนึ่งจะดอกหรือเปล่าไม่รู้ เสียดายเงินนะคะ ซื้อมาตั้งห้าพันเยน เนี่ย ปีนี้มีอยู่สองดอกเลยมั้ง สองต้นเนี่ย ต้นนี้กับต้นนี้นะคะ ซื้อมาห้าพันเยน แพงซะเปล่าแต่ไม่ดอก กิ่งกระดงกระดองอะไรก็ไม่แตกให้ โรยหมดเลยนะคะ เพราะว่าบางทีไอ้ต้นที่เราปลูกเป็นหัวหัวมันก็มี มันจะได้ดูดไปกิน ไปเลี้ยงหัวของมัน เนี่ย ใต้ดินแถวเนี้ยนะคะ เนี่ย มีหัวหัวที่เราปลูกเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ เป็นดอกไม้สีขาว มันจะได้ กินไปด้วย โอ้โห เนี่ยค่ะ หัวแถวเนี้ยเยอะเลยค่ะ เนี่ยที่เป็นหัวหัวสีขาวเนี่ย หัวดอกไม้นะคะ เอาดินกลบไว้ก่อน พอถึงเวลา ช่วงเขาออกดอกเขาก็จะออกดอกให้ค่ะ โรยปุ๋ยไป เขาจะได้กินด้วยกัน เนี่ยโรยประมาณนี้นะคะ โรยๆไปเถอะค่ะ อย่างอื่นก็กินด้วย ดูผลงาน โรยปุ๋ยนะคะ คลุมผ้าไว้เพราะว่ามันแดดส่องหน้าต่าง แดดส่องหน้าต่างก็เลย กางแบบนี้ค่ะ คลุมไว้ นี่นะคะ แดดส่องเหลือเกิน ตากหมูแดดเดียวไว้ด้วยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ นี่ห้าโมงนะคะ โอ้โห บอกเลยร้อนมากเหงื่อนี่เปียกเลยนะคะ เดี๋ยวโรยโซนนี้ก่อนนะคะ อ่ะหมดแล้ว เดี๋ยวเติมใหม่ค่ะ เติมปุ๋ยก่อนนะคะ มาโรยโซนนี้กันค่ะ โรยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ โรยไปหน่อยหนึ่ง ตรงนั้นนะคะ เนี่ยโรยไปหน่อยหนึ่งละ แต่ยังไม่ได้พรวนดิน โรยเสร็จแล้วเราค่อยพรวนดินก็ได้ค่ะ มาโรยโซนนี้กัน โอ้ยร้อนจริงๆค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เหงื่อนี่เปียกเลยนะคะ จะบอกให้ สุดยอดเลย เนี่ยค่ะ โรยแบบนี้แหละค่ะ ข้างในนั้นก็จะมีพวกถั่วฝักยาว เนี่ยมันจะได้กินด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยโรยไปให้หมดเลย โหระพา นะคะ โอ้ยเม็ดหัวดอกไม้ด้วยนี่เนี่ย โผล่ขึ้นมาเลย พวกนี้นะคะ เป็นหัว หัวช่วงต้นไม้หน้าหนาวนะคะ เนี่ย ช่วงเดือนสิบสองหรือเดือนหนึ่งเขาจะออกดอกให้เรา เนี่ย เป็นดอกสีขาว ปลูกแล้วปลูกเลยค่ะ เนี่ยดินหัวโผล่ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมาขุดลงอีกทีนึงหัวโผล่ขึ้นมา เอาดูดกินไปด้วยกันนี่แหละค่ะ เนี่ย โรยไปแบบนี้นะคะที่บ้านใส่ปุ๋ย ถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้เดี๋ยวเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเรากับเป็ดกับไก่เรา แนะนำให้พรวนดินหรือไม่ก็ขุดหลุมเล็กๆแล้วก็ หย่อนลงไปนะคะ แต่ที่บ้านไม่มีเป็ดไม่มีไก่ ทำแบบนี้ได้ เนี่ยถ้าเจอกิ่งแบบนี้ให้ตัดทิ้งนะคะ นี่กิ่งตายแบบนี้ เจอเราตัดทิ้งเลย นี่เสร็จแล้วก็พรวนดินนะคะ พรวนแบบนี้ ยูริออฟเดซี่ค่ะอันนี้ ดอกสีเหลือง ต้นกำลังงามเลยเลี้ยงไว้ ดอกสวย อันนี้เยอะหน่อย เอาไปข้างในข้างในหน่อย นี่ค่ะประมาณนี้ ดูนะแดดวันเดียวนี่เหี่ยวใช่ไหม ให้ในเยี่ยน แถวนี้ก็โรยนะคะเพราะว่ามันมี พวกต้นไม้ที่เป็นหัวหัวนะคะอยู่แถวนี้ โรยไป ให้เขากิน มามุมนี้ค่ะ มุมนี้ยังไม่ได้ใส่โซนนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน ตายแล้วร้อน เนี่ยเมื่อกลางวันที่เราบอกว่า เนี่ยเจอใบเหลืองๆแบบนี้เด็ดทิ้งเลยนะคะ นี่ใบแบบเนี้ย เป็นเชื้อราเชื้อโรคเนี่ยเด็ดทิ้งเลยค่ะ กุหลาบเลื้อยสีเหลืองนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ อันนี้ได้มากิ่งหนึ่งกิ่งใหญ่อันนี้ นี่ค่ะ ยาวสองเมตรได้แล้วนะคะกิ่งนี้ โกลูโดบานี่ นี่ค่ะต้นนี้เลย เป็นที่น่าพอใจมากค่ะ อัปปะฮัมดับบี้นะคะ ดูอันนี้ออกดอกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมสีม่วงเนี่ยออกดอกแล้วสวยนะ นี่ค่ะออกดอก ยังแต่ทำไมไม่ออกทุกต้น นี่ค่ะ มีอยู่สามกิ่ง ใบสวยนะคะเป็นสีม่วงออกดอกแล้ว ร้อน อืม เดี๋ยวไปเติมปุ๋ยใหม่ค่ะ อย่าลืมใส่นะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยนี่แหละค่ะ อย่าลืมใส่ ใส่ประมาณนี้ ใส่ทุกต้นทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ย ดอกทองหยดทองย้อยทองหยอดเนี่ย ก็ใส่นะคะ อ้าว ร่วงกาวเลยค่ะ อ้าว กุหลาบหินนี่ไม่ใส่เพราะว่าเพิ่งใส่ไป นี่ค่ะ เนี่ย ว่าจะทิ้งนะคะ สองต้นเนี้ย ก็ยังจะแตกมาให้เนี่ย เห็นไหม ปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ เนี่ย เข้าปีที่สามแล้วมั้ง ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าเนี่ย ไปไม่ไปไม่มานะคะ อยู่แค่เนี้ย จะทิ้งก็ยังแตกมาให้อีก ก็ทิ้งไม่ลงอีก แล้วเป็นต้นที่ชอบ เป็นต้นที่อยากได้เลยนะคะ แต่ไม่สวยไม่งาม เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ใส่ทุกกระถางเลยนะคะ ที่เป็นกุหลาบ เสร็จแล้วค่ะ ที่เหลือก็พรวนดินนะคะ พรวนดินทุกต้นทุกที่เลยนะคะ มีเวลาวันไหนก็พรวนวันนั้นนะคะ ไม่ต้องเสร็จวันนี้ก็ไม่เป็นไร โอ้ย ตายตายตาย บ่น บ่นที่บ่นนี่อะไรวะคะ บ่นเพราะร้อนนะคะ เนี่ยใส่หมดแล้วนะคะ ตรงนี้พรวนดินนิดหน่อยแล้วค่ะ พรวนไปนิดหน่อย แค่นี้ นี่ค่ะ ใส่ไปเรียบร้อย เอเลสเอเด้งนี่ค่ะ มุมนี้ ก็ตรงนู้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ห้าโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้ โอ้ แดดร้อนสุดๆเลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวขอพรวนดินสักต้นสองต้นหน่อย ก่อนจะเข้าบ้าน เรียกเหงื่อสักหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ระวังมันไปโดนต้นอื่นนะคะ พรวนแบบนี้นิดๆหน่อยๆค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็จะแดดร้อนนะคะ ก็ใส่ปุ๋ย ถ้าฝนตกทุกวันไม่ดีค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปแล้วปุ๋ยเนี่ย มันจะโดนน้ำฝนน่ะ เขาเรียกอะไรนะ ละลายหายไปที่อื่นเร็วมาก อันนี้เราใส่แบบนี้ ช่วงที่ฝนไม่ตกนี่นะคะ โอกาสที่กุหลาบจะได้กินปุ๋ยก็มีเยอะ ถ้าฝนตกทุกวันแล้วก็ พูดง่ายๆมันซึมมันหายไปเร็วนั่นแหละค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์มันจะไม่ตกนะคะ ต้องระวังค่ะ ไอ้พวกเป็นหัวหัวปลูกแถวนี้ พรวนดินแบบนี้ ช่วงเย็นๆก็ค่อยมาทำนะคะ ไม่ต้องเสร็จวันเดียวก็ได้ ค่อยๆทำไปแบบนี้ละค่ะ ช่วงร้อนๆเราไม่ต้องทำค่ะ เอาช่วงเย็นๆเนี่ย นี่หกโมงกว่าแล้วนะคะ ช่วงเย็นๆ ระวังยุงด้วยนะ ถ้ายุงเยอะก็ไม่ต้องออกมา นี่ค่ะ นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ แบบนี้นะคะ พรวนดิน กะเพรา